สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้มาอัปเดตกล้วยไม้ใหม่กันนะครับ วันนี้ได้ของใหม่มา หลายอย่างเลย เริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับ อันนี้จะเป็น คำป๊อกลาวนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ คำป๊อกลาว ดอกเป็นสีเหลืองนะครับ คล้ายๆดอกผาเวียงครับ แต่ว่าดอกจะเล็กกว่า ช่วงนี้กำลังแตกหน่อนะครับ มีใบนะครับเนาะ เวลาเขาจะออกดอกเขาจะทิ้งใบหมดเลยนะครับ จะเหลือแต่ลำ แล้วดอกก็จะออกตามก้านเนี่ยนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ คำป๊อกลาวครับ อันนี้คำป๊อกลาว ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ดอนมาลีนะครับ ดอนมาลีกำลังออกดอกนะครับ ดอนมาลีสวยๆครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมก็จะขึ้นรูปให้ดูเหมือนกันนะครับ ว่าอันนี้ดอกเป็นยังไง ใกล้ออกดอกแล้วนะครับ บางต้นก็ใกล้ออกดอกแล้วนะ บางต้นก็ออกไปแล้วนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ กระถางหนึ่ง ต้นยาวอยู่นะคุณผู้ชม ต้นยาวอยู่นะครับ ดอกจะออกสุด ออกตั้งแต่ตรงนี้เลย หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ เพิ่งมาใหม่เมื่อกี้นี่เองครับ เพิ่งสั่งไป รอบที่แล้วหลายท่านไม่ทันนะครับ โทรมาหมดแล้วหมดแล้ว รอบนี้ก็รีบโทรมานะครับ ของมีไม่เยอะนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ม่อนไข่ครับคุณผู้ชม แบบเลี้ยงแล้วเนาะ รากก็งอกดีแล้วครับ ม่อนไข่ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทเหมือนกันนะครับ สวยอยู่สวยอยู่ พร้อมแขวนได้เลยนะครับ แบบนี้รอดตายแล้ว สนใจก็โทรมานะครับ ศูนย์ แปด แปด สอง เจ็ด สอง หนึ่ง หก ห้า หก ครับ แอดไลน์ก็เบอร์นี้เลยนะครับ เพิ่มเพื่อนด้วย เบอร์โทรศัพท์ก็จะขึ้นไลน์ผม ไลน์มาสั่งได้ครับ แจ้งชื่อที่อยู่ ไม่สะดวกโอนก็เก็บเงินปลายทางนะครับ มีค่าบริการ ยี่สิบบาทนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็น โนบิเล่ครับคุณผู้ชม โนบิเล่ก็หนึ่งร้อยแปดสิบบาทสวยครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปภาพประกอบให้ดูนะครับโนบิเล่ อันนี้จะเป็นลำใหม่นะครับ ส่วนที่ลำที่จะออกดอกก็คือลำปีที่แล้วนะครับลำนี้เนาะ อันนี้จะออกดอกปีปีนี้นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะออกปีหน้า หนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับคุณผู้ชม สวยๆนะ เนี่ยครับ เอาไปซ้อนกระถางต่อได้เลยหรือไม่ก็เอาไปมัดติดกับต้นไม้นะครับ รากก็ฟูดีงอกงามดีคุณผู้ชมแบบนี้ รอดตายแน่นอนนะครับดอกสีชมพู สวยครับใช้ได้อยู่ ม่อนไข่ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น เข็มแดงครับเอื้องเข็มแดง หนึ่งร้อยแปดสิบบาทเหมือนกันนะครับ ต้นสวยอยู่นะ พร้อมแขวนครับ ใส่กระถางไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปภาพประกอบให้ดูนะครับดอกสีแดงเป็นช่อตั้งขึ้นนะครับสีแดงสดสวยดี ดอกจะออกช่วงเดือน กุมภามีนานะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตัวเงินหลวงนะครับ ตัวเงินหลวงก็กำลังออกดอก หลายหน่อดีคุณผู้ชม หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับสนใจก็โทรมาได้เลยนะครับศูนย์ แปด แปด สอง เจ็ด สอง หนึ่ง หก ห้า หกครับ ดอกก็จะเป็นอย่างนี้นะ วิดีโอที่แล้ว นี่ของผมมาใส่ตะกร้าใหญ่ไว้ ดอกเริ่มร่วงแล้วครับวิดีโอก่อนผมถ่ายไว้ดูอยู่นะ กระเช้านี้นะครับ เงินหลวงครับคุณผู้ชมดอกหอมด้วย อันนี้ใกล้จะร่วงแล้วแหละมันเริ่มเป็นสีน้ำตาลแล้วดอกมัน บานทนอยู่นะครับมีมีกลิ่นหอมเนาะ ดอกหอมครับลูกค้าเอาไปใส่กระถาง สองสาม กระถางก็ได้ให้มันอยู่เป็นพุ่มใหญ่ๆเวลาดอกมันออกมาก็จะสวยดี ออกหลายช่อ หนวดพรามก็มีอยู่นะครับ สวยๆเนาะยาวๆเลย อย่าลืมนะครับ เงินหลวงเนาะ เงินหลวง เข็มแดง นอบิเล่ ม่อนไข่ คำป๊อก แล้วก็ ดอนมาลี คุณผู้ชม ดอนมาลีก็ดอกหอม หนึ่งร้อยแปดสิบ บาททุกรายการนะครับ สนใจอันไหนก็โทรมาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด แปด สอง เจ็ด สอง หนึ่ง หก ห้า หก คุณผู้ชม กล้วยไม้มาใหม่วันนี้ รีบโทรมานะครับ เมื่อวานย้าย กล้วยไม้ต้นไม้ออกมา เอามาใส่ดินแล้วก็เอามาใส่ ปุ๋ยเพิ่มคุณผู้ชม ต้นไม้กล้วยไม้เราก็ต้องใส่ปุ๋ยเนาะ ถ้ามันไม่ใส่มันก็ไม่สวยคุณผู้ชม เต็มบ้านเลย ย้ายออกมา เดี๋ยวใส่เสร็จก็จะย้ายกลับไปที่เดิมแล้วครับ เขียวไปหมดเลย โอเคนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ถ้าสนใจอะไรก็รีบโทรมานะ วันนี้ อ่า วันนี้ส่งไม่ได้ต้องส่งพรุ่งนี้นะครับ วันนี้วันอาทิตย์เนาะ ร้านหยุดหนึ่งวัน สินค้าจะส่งพรุ่งนี้นะครับ ไม่สะดวกโอนก็เก็บเงินปลายทางมีค่าบริการ ยี่สิบ บาท เพิ่มจากค่าของแล้วก็ค่าส่งนะครับเนาะ สนใจก็โทรมาได้เลย ถ้าสะดวกโอนก็ทักไลน์มาเลยครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งเลขที่บัญชีให้ โอเคนะครับ โอเคนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ อันนี้เป็นเฟิร์น อันนั้น ไก่ทอ ไก่แดะ ลูกไก่ เฟิร์นลูกไก่ เอามาใส่ปุ๋ยคอก ก็เริ่มแตกใบใหม่ออกมาแล้วครับคุณผู้ชม อันนู้นจะเป็นเฟิร์นกิบแรดนะ เฟิร์นกิบแรด อันนี้ก็นกคุ้มวิดีโอที่แล้ว สองกระถางนะครับ ตรงนู้นด้วยอันหนึ่ง เอามาใส่ดินเพิ่มครับ แล้วก็เอา ยาหอยมาใส่ด้วย หอยกินใบเขาเยอะมากเลยคุณผู้ชม ต้นไม้เขียวๆครับ สบายหูสบายตา โอเคครับ อย่าลืมนะครับ อยากได้อะไรก็รีบโทรมานะ ศูนย์ แปด แปด สอง เจ็ด สอง หนึ่ง หก ห้า หก ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ